ณดินแดนแถบที่ราบลุ่มแม่น้ำแควน้อย จังหวัดกาญจนบุรีนั้น จากการศึกษาทางด้านโบราณคดี พบว่าในอดีตเคยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ สืบต่อกันมานับเนื่องหลายพันปี ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ยังอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผาดำรงชีพด้วยการแสวงหาอาหารตามธรรมชาติ ต่อมาจึงเริ่มรู้จักการทำเกษตรกรรม และปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีการติดต่อสัมพันธ์กับชุมชนภายนอก และพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสังคมเมืองในที่สุด ไกลออกไปจากตัวจังหวัดกาญจนบุรี ตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 หรือเส้นทางสายกาญจนบุรีทองผาภูมิ ระยะทางราว 40 กิโลเมตร บนที่ราบฝั่งซ้ายของลำน้ำแควน้อย เป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ และโบราณสถานขนาดใหญ่ ซึ่งรู้จักกันในชื่อว่า ปราสาทเมืองสิงห์ เมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์แวดล้อมด้วยภูเขาเป็นแนวยาวอยู่โดยรอบ มีลำน้ำแควน้อยไหลผ่านทางด้านทิศใต้ ลำน้ำแควน้อยนี้มีความยาวตลอดสายประมาณ 300 กิโลเมตร ต้นกำเนิดจากลำธารเล็กๆ 3 สาย คือลำธารรันตรี ลำธารซองกะเลีย และลำธารบีคลี่ ไหลมาบรรจบกันยังบริเวณที่เรียกว่า สามศพ ในเขตอำเภอสังขละบุรี จากนั้นไหลไปบรรจบกับลำน้ำแควใหญ่ที่ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี รวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง ไหลผ่านจังหวัดราชบุรี แล้วไหลลงสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสงคราม จากทำเลที่ตั้งดังกล่าวทำให้เมืองสิงห์มีความอุดมสมบูรณ์ เอื้ออำนวยต่อการลงหลักปักฐานของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่พบในบริเวณเมืองสิงห์นั้น ได้จากการขุดค้นทางด้านโบราณคดี บริเวณใกล้กับลำน้ำแควน้อยทางด้านทิศใต้ของตัวเมือง ซึ่งพบหลุมฝังศพของมนุษย์ และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ฝังร่วมกับศพ อาทิ ภาชนะดินเผา แวดินเผา ภาชนะสำริด ขวานสำริด ทัพพีสำริด กำไลสำริด ลูกปัดหินอเกต ลูกปัดแก้ว และคานิเลียน กำไลหิน กำไลเปลือกหอยเป็นต้น ซึ่งกำหนดอายุได้ในราวปลายยุคโลหะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้มีผู้คนเข้ามาทำกิจกรรม ก่อนหน้าที่จะมีการสร้างเมืองเป็นเวลานับพันปี แต่น่าเสียดายที่ไม่ปรากฏหลักฐานแสดงความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมของบริเวณนี้ จากสมัยก่อนประวัติศาสตร์มาสู่ยุคสมัยที่มีการสร้างเมือง ในสมัยต่อมาของเมืองสิงห์ คือช่วงเวลาที่มีการสร้างเมือง ปรากฏหลักฐานเป็นจำนวนมาก ได้แก่ ตัวเมืองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดพื้นที่ประมาณ1ตารางกิโลเมตร มีคูเมือง คันดิน และกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงล้อมรอบ ที่กลางเมืองมีโบราณสถานทรงปราสาท สร้างขึ้นตามแบบแผนของอารยธรรมกัมพูชาโบราณ และโบราณวัตถุที่เป็นประติมากรรม ซึ่งรูปแบบทางศิลปกรรม สามารถกำหนดอายุได้ว่า ปราสาทหลังนี้น่าจะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชองค์สุดท้ายของกัมพูชาโบราณ ผู้มีอำนาจอยู่ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางของประเทศไทย ในครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 18 ข้อความในศิลาจารึกหลักหนึ่ง พบที่ปราสาทพระขัน ในเมืองพระนครหลวงประเทศกัมพูชา บ่งบอกว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงสร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์ นามว่า พระชัยพุทธมหานาถ และพระราชทานให้อัญเชิญไปประดิษฐานยังหัวเมืองต่างๆ ที่อยู่ภายใต้พระราชอำนาจ จำนวนถึง 23 หัวเมือง ในจำนวนนี้มีอยู่ 6 หัวเมืองที่เชื่อได้ว่าอยู่ในเขตภาคกลางของประเทศไทย อันได้แก่ ละโวทยปุระ หรือเมืองลพบุรี สุวรรณปุระ หรือเมืองสุพรรณบุรี สามภูกับปัตนะ หรือเมืองโบราณโกสินารายณ์ในเขตอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ชัยราชบุรี หรือเมืองราชบุรี ชัยวัชรบุรี หรือเมืองเพชรบุรี และอีกเมืองหนึ่ง ศรีชยสิงหบุรี ซึ่งก็คือเมืองสิงห์อันเป็นที่ตั้งของปราสาทเมืองสิงห์แห่งนี้ ลักษณะของเมืองสิงห์มีผังเมืองเกือบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวเมืองด้านทิศใต้ขยายออกไปตามแนวลำน้ำแควน้อย โดยใช้ลำน้ำเป็นปราการธรรมชาติ และเส้นทางคมนาคม มีกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงกั้นอยู่โดยรอบทั้ง4ด้าน กำแพงด้านทิศเหนือกั้นเป็นแนวเส้นตรง ยาวประมาณ 1,000 เมตร กำแพงด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก กั้นเป็นแนวเส้นตรง ยาวประมาณ 880 เมตร กำแพงด้านทิศใต้ กั้นเป็นแนวคดเคี้ยวไปตามลำน้ำแควน้อย ภายนอกกำแพงมีคันดินเตี้ยๆอีก7ชั้น ล้อมรอบทั้ง3ด้าน ยกเว้นด้านทิศใต้ที่ติดกับลำน้ำ นอกกำแพงด้านทิศตะวันออก ระหว่างคันดิน3แนวแรกนับจากกำแพง มีโขดหินขนาดใหญ่จำนวนมากจมอยู่ใต้ดิน ซึ่งสันนิษฐานว่าคงจะเคยเป็นคูเมือง ปัจจุบันคันดินและคูเมืองเหล่านี้ได้ถูกชาวบ้านปรับพื้นที่เพื่อทำไร่เป็นบางตอน และเกิดการตื้นเขินจากการชะของน้ำฝนและน้ำผิวดิน จึงทำให้คูเมืองและคันดินแต่ละด้านแตกต่างกัน คันดินและคูเมืองเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นตามคติความเชื่อทางศาสนาเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล และยังใช้ประโยชน์เพื่อชะลอแรงปะทะของน้ำป่าที่จะพุ่งเข้าทำความเสียหายกับตัวเมืองภายใน อีกทั้งใช้เก็บกักน้ำเพื่อการชลประทานอีกด้วย ภายในกำแพงเมืองมีซากโบราณสถานอยู่4แห่ง ได้แก่ โบราณสถานหมายเลข1ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของตัวเมือง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ประดับลวดลายปูนปั้น มีร่องรอยของกำแพงแก้วล้อมรอบทั้ง4ด้าน มีโคปุระหรือซุ้มประตูขนาดใหญ่ เป็นทางเข้าเฉพาะด้านตะวันออก ตรงกลางเป็นปรางประธานองค์ใหญ่1องค์ มีฐานย่อมุม ส่วนยอดพังทลายหายไป มีโคปุระทั้ง4ทิศ เชื่อมต่อกันด้วยระเบียงคด ซึ่งก่อเป็นผนังสองด้าน รองรับหลังคา ซึ่งเป็นก้อนศิลาแลง เรียงซ้อนเลื่อมกันเป็นเส้นโค้ง ที่สันหลังคาประดับด้วยบราลี ภายในระเบียงคดด้านตะวันออกเฉียงใต้ของปรางประธาน มีบรรณาลัยขนาดเล็กรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีประตูเข้าทางทิศตะวันตกหนึ่งหลัง พื้นลานระหว่างระเบียงคดด้านทิศตะวันออกกับกำแพงแก้ว มีลักษณะต่างจากพื้นลานทั่วไป โดยใช้ก้อนศิลาแลงเรียงเป็นลานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 30 คูณ 30 เมตร ที่พื้นลานมีแอ่งตื้นๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็ก 4 แอ่ง โคปุระที่กำแพงแก้วด้านทิศตะวันออก เป็นโคปุระขนาดใหญ่มีฐานย่อมุม นอกโคปุระออกไปเป็นทางเดินรูปกากบาทยาวยื่นออกไปทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งจะตรงกับช่องประตูกำแพงเมือง โบราณสถานหมายเลข2ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโบราณสถานหมายเลข1หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก่อสร้างด้วยศิลาแลงประดับลวดลายปูนปั้น ตั้งอยู่บนฐานเขียงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซ้อนกัน2ชั้น มีลักษณะเป็นปรางประธานอยู่1องค์ มีโคปุระ4ทิศ ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยระเบียงคด โคปุระด้านทิศตะวันออกซึ่งอยู่ห่างจากปรางประธานมาก ในขณะที่ทางด้านทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันตกอยู่ชิดกับปรางประธาน ระเบียงคดด้านทิศเหนือและทิศใต้มีเพียงฐานไม่มีหลังคาคลุม มีแท่นประติมากรรมหินทรายเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก โบราณสถานหมายเลข3ตั้งอยู่นอกกำแพงแก้วด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโบราณสถานหมายเลข1เป็นร่องรอยของแนวฐานอาคารขนาดเล็ก ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง ฐานชั้นล่างเป็นฐานเขียงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยศิลาแลง ถัดขึ้นมาเป็นฐานปัดก่อด้วยอิฐ ซึ่งเชื่อได้ว่าอาจเป็นการก่อสร้างโบราณสถานต่างยุคต่างสมัยที่มีการทับซ้อนกัน ตรงบริเวณมุมทั้ง4โดยรอบของโบราณสถานแห่งนี้ มีแผ่นหินปักไว้คล้ายกับจะเป็นใบเสมา โบราณสถานหมายเลข4ตั้งอยู่นอกกำแพงแก้วด้านทิศตะวันตกของโบราณสถานหมายเลข1ลักษณะเป็นฐานอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คล้ายเรือนแถว4ห้อง แต่ละห้องกว้าง 3.90 เมตร ยาว 6.65 เมตร มีระยะเรียงห่างกัน 0.50 เมตร พื้นบางส่วนปูด้วยศิลาแลง มีกรวดแม่น้ำและทรายอัดแน่น ประติมากรรมสำคัญที่พบจากการขุดแต่งโบราณสถานในบริเวณปราสาทเมืองสิงห์ทั้ง4แห่ง ส่วนใหญ่เป็นประติมากรรมในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ได้แก่ พระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปรมิตา รูปเคารพทั้งสามนี้เรียกรวมกันว่ารัตนไตรมหายาน ซึ่งโดยทั่วไปจะประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปรกไว้ตรงกลาง พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอยู่เบื้องขวา และนางปรัชญาปารมิตาอยู่เบื้องซ้าย ปีพุทธศักราช 2420 เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสยังน้ำตกไทรโยค พระองค์ได้แวะทอดพระเนตรปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งได้ทรงบรรยายไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่อง ระยะทางเสด็จประพาสไทรโยค มีถ้อยความตอนหนึ่งว่า ที่ปรางและกำแพงแก้วเรือนจันทร์ ทั้งปวงนี้ก่อด้วยแลงแผ่นใหญ่ๆ แต่พิเคราะห์ดูมิใช่ศิลาแลง อย่างเช่นเคยใช้ในที่อื่น ต่อยออกก็เป็นกรวดเม็ดกลมๆดำๆ คล้ายๆกับกรวดที่ทุ่งนาคราช จะผสมปูนหรือสิ่งใด ตัดเป็นแผ่นอิฐสีแดงคร่ำๆ เหมือนศิลาแลง ดูเป็น artificial แต่ไม่ใช่ศิลาแลงจริง ถ้าจะประมาณการดูก็เห็นว่าจะเป็นการสร้างมาช้านานแล้ว จะเรื่องเดียวกับการสร้างนครวัดหรือที่หลังมา เมื่อยังเล่นฝีมือช่างชนิดนี้อยู่ตามแถบนี้ คงจะเป็นเมืองใหญ่ในแผ่นดินสยามครั้งหนึ่งคราวหนึ่ง จากการศึกษารูปแบบทางสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และโบราณคดี ทำให้ทราบว่าปราสาทเมืองสิงห์เป็นสถาปัตยกรรมขอม มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 หรือกว่า 800 ปีมาแล้ว ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน การวางรูปแบบของผังเมืองจำลองมาจากคติความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องมณฑลจักรวาล โดยเปรียบปรางประธานเสมือนเขาพระสุเมนอันเป็นแกนกลางของจักรวาล ล้อมรอบด้วยกำแพงเมืองและคูเมืองอีก7ชั้น เปรียบดังเขาสัตบริภัณฑ์และมหานทีสีทันดร ผืนแผ่นดินและมหาสมุทรนั้น เปรียบได้กับอาณาบริเวณและสระน้ำใหญ่น้อยทั้งปวง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทเมืองสิงห์เป็นโบราณสถานสำหรับชาติ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 หลังจากนั้นมาก็ได้ทำการขุดแต่งและบูรณะเสริมความมั่นคง ตลอดจนปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นสวยงาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2530 นับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย ตราบที่สายน้ำแห่งลำน้ำแควน้อยยังคงไหลริน หล่อเลี้ยงมวลสรรพชีวิตเพื่อบอกเล่าเรื่องราวแห่งอารยธรรม ผ่านกาลเวลาและมอบคุณค่าประวัติศาสตร์แด่ชนทุกรุ่น ตราบนั้น ลำน้ำสายนี้ก็จะยังคงเป็นสายน้ำแห่งอารยธรรม ที่คงอยู่คู่กับปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี และชาวไทยทั้งประเทศสืบไป